ดับคาว โอ้ยไฟลุก สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะช่องไอเบิร์ด Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมก็จะมีเมนูเด็ดที่จะมาทำวันนี้นะครับนั่นก็คือเป็น ผัดเผ็ดหนูนานี่ เครื่องเคียงเพียบเลยครับเต็มเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวพริกแกงเนี่ยเราจะตำเองนะครับวันนี้เราจะไม่ซื้อนะครับก็จะมีพริกกับกระเทียมแค่2อย่างแล้วก็ เป็นเครื่องเทศแล้วก็พริกไทยนะครับที่จะตำลงในนี้ ก็ก่อนอื่นก็มีกะเพรานะครับแล้วก็ พริกแยงพริกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พริกไทยเม็ดพริกไทยสดนะครับแล้วก็วัตถุดิบหลักเลยก็คือนี่ครับ หนูหัวใหญ่มากนี่ สดๆเลยครับสดๆเลยตัวใหญ่มาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ เตรียมเครื่องเคียงให้พร้อมเลยสับหนูอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะไปลงมือทำกันขั้นแรกก็มาเตรียม ซอยเครื่องเคียงอะไรพวกนี้แล้วก็สับหนูให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะ เอาไปรวนอะไรยังไงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงมือผัดกันเลยตำพริกแกงก่อนเลยครับนี่เราคั่วเครื่องเทศนะครับ พริกเครื่องเทศนี่ก็ เครื่องเทศเนี่ยจะเพิ่มความหอมนะครับ ให้กับพริกแกงนะครับเวลาผัดจะกลิ่นจะหอมเครื่องเทศอะไรพวกนี้ครับ หอมนะครับเดี๋ยวเราใส่ ตำกับเครื่องแกงเลยปะ ขั้นแรกก็ ตำพริกแกงครับนี่ครับ ไปลงเลย ตำเลยครับ ใส่เครื่องเทศลงไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราก็ตามด้วยนี่ครับ พริกไทยนะครับนี่ ใส่ลงไปเลยครับ เพื่อความเข้มข้นให้กับพริกแกงของเรานะครับไปเดี๋ยวลงมือตำกันเลยไป
ปะทาปะทาดีปะทาดีใส่ปากแดง นี่ ดีไหม ลองดูนะครับ
เตรียมเครื่องเคียงเสร็จแล้วครับหนูเหนือเราสับเสร็จเรียบร้อยแล้วพริกแกงเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ลวนหนูกันเลย เอาหนูเทลงไปแล้วก็ลวน ลวน นี่ครับ ลวนเลยครับลวนให้แห้งนะครับเอาให้แบบแห้งๆเลยครับ ดับคาวหน่อยนะ ดับคาว โอ้ย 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 หน้าแปลก เรียบร้อยครับ จัดการผัดกันได้เลย ไป มาครับ ตั้งกระทะแล้ว เดี๋ยวเราก็มาลงมือผัดกันเลย ไม่เป็นการเสียเวลาแล้ว จัดไป น้ำมันนี่จะเป็นน้ำมันหมูนะครับ ใช้น้ำมันหมูผัด แกงครับ ใส่ลงไปผัดเลยครับ รับรองครับ พริกแกงนี่ตำเองครับ จี๊ดแน่นอน ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยครับ เดี๋ยวจะใส่หนูลงไป นี่ครับ เครื่องแกงเรา โอ้ย หอมมากแล้วโคตรฉุนนะครับ ถึงพริกถึงขิงแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว ไป ผัดคลุกเคล้าเลยให้เข้ากัน เครื่องแกงเราถึงมากครับ ผัดแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปรุงรสกันเลย นี่นะครับ ฉุนมากเลยครับท่านผู้ชม หมูบอกเลยว่าฉุนจัดอ่ะ เครื่องแกงนี่โคตรถึงนะครับ เดี๋ยวลองปรุงกันเลย ไป ปรุง มาครับ เราก็ปรุงรสกันเลย น้ำปลา ผงนัว พริกใส่ไปเลย ลูกโดดครับ ใส่ไปเลยลูกโดด พริกไทยใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผม จี๊ดจ๊าดเลยครับ ผมบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดแน่ ถึงใจ ถึงใจ จี๊ดจ๊าดถึงใจ บอกเลย เสร็จแล้วต่อด้วยใบกะเพราครับ ใส่ลงไปเลย ใบกะเพราครับ ใส่เยอะๆนะครับ หอม ใบกะเพรา ใส่เยอะหอม แบบนี้เลยครับ ผัดเผ็ดหนู ถึงแน่นอน ถึงพริก ถึงขิง ถึงเครื่อง ไม่ต้องกลัว โดดเด่น เสด็จอีเก้ง เน้นเครื่องครับ จี๊ดจ๊าด ใส่มะกรูดโรยสักหน่อยครับ มะกรูดซอยนะ ใส่มะกรูดซอยนะ โรยหน่อย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตักใส่ถาดเลย เตรียมถาดไว้แล้ว ไป ไปเรียบร้อย นี่ครับ ผัดเผ็ดหนู เราก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว นี่สีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ เห็นไหมครับ หอมมากครับพริกแกงถึงเครื่องมากผมบอกเลยสุดยอด นะครับ ถ้าอะไรทำอะไรแซ่บๆเงี้ยส่วนมากผมจะตำน้ำพริกแกงเองนะฮะรสชาติมันจะได้กว่านะครับ ก็แล้วแต่ใครสะดวกเนาะก็เดี๋ยวเรามาลงมือชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นไง ลองดิ แซ่บๆเลยเห็นไหมครับ ลองเลย สุดยอด เผ็ดแน่ ต้องหน่อยครับเนี่ย สักหน่อย จวด เข้ากันแท้ผัดเผ็ดหนูโดน โอ้ สุดยอดครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ผัดเผ็ดหนูเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็ฝาก ท่านผู้ชม ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ EP หน้าคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ